I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปได้พูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับไว้อย่างน่าฟังเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าผิดฟอร์มเลยนะฮะทั้งการเล่นเกมรุกเกมรับฤดูกาลนี้ก็แอสซิสต์ได้น้อยนะฮะ ก็ มีคำวิจารณ์ออกมาหลายอย่างนะครับตัวเทรนต์นั้นก็โดนไปเต็มๆวันนี้เราฟังกันหน่อยว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นพูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน เอาไว้ว่าอย่างไรนะครับทำไมต้องพุ่งความสนใจไปที่เขาล่ะและใช่เขาเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นักสำหรับฤดูกาลนี้และเขาก็มีความคงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้แต่มันก็เหมือนกับผู้เล่นส่วนใหญ่ภายในทีมของเราเช่นเดียวกัน คุณก็หวังให้ผมบอกว่าเขาจะสามารถกลับมาเล่นฟอร์มระดับโลกได้หรือเปล่าเนี่ยเหรอมันไม่สมเหตุสมผลเลยเพราะมันก็ไม่มีใครหรอกที่จะเล่นในระดับที่ดีที่สุดตลอดเวลาได้ มันมีช่วงเวลาของมันผู้เล่นมีช่วงขาขึ้นและขาลงต่างกันบางนัดพวกเขาก็เล่นได้ดีบางนัดพวกเขาก็เล่นได้แย่ไม่มีผู้เล่นคนไหนของเราที่แสดงออกมาได้อย่างคงเส้นคงวาได้เลยในโอกาสนี้และเทนก็เป็นหนึ่งในนั้นมันก็แค่นั้นและนี่เป็นฤดูกาลที่สองแล้วนะที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนมีจำนวนแอสซิสต์ที่น้อยที่สุด ฤดูกาลนี้นะฮะเทนแอสซิสต์แค่สามครั้ง แต่มีส่วนร่วมกับการทำประตูของทีมทั้งหมดเจ็ดลูกเท่านั้นเองโดยเทนนะครับฤดูกาลแรกของเขาในฐานะในการเปิดตัวเป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะฮะทำไปถึงสามลูกนะครับท่านผู้ชมและก็สองแอสซิสต์ในสามสิบสามเกมในนัดแรกที่เดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ และในฤดูกาลปัจจุบันตอนนี้นะฮะเทนเนี่ยลงเล่นไปแล้วสามสิบเจ็ดเกมในฤดูกาลนี้โดยยิงไปสามลูกและสามแอสซิสต์บางคนออกว่าอาจจะลืมไปว่าเทนเพิ่งอายุยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ประสบการณ์ในการคว้าความสำเร็จมาแล้วทุกรายการบางทีในฤดูกาลหน้านะครับลิเวอร์พูลอาจจะซื้อตัวนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาเพื่อที่จะมาเป็นคู่แข่งและกดดันใส่เทนเหมือนอย่างที่แอนดรูโรสันมีคลาสมิคัสที่คอยกดดันในเวลานี้อยู่นะฮะ หงจ้องแม็กอลิสเตอร์ไม่ละสายตาสื่อสเปนรายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลได้เพิ่มความสนใจระดับ A บวกในการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวรุกของไบรตันขึ้นมาอย่างมากแล้ว มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยการนี้ลงเล่นไปยี่สิบเก้าเกมจากทุกรายการทำไปถึงสิบลูกนะฮะกับอีกสองแอสซิสต์ให้กับเดอะชีกัส ผลงานดังกล่าวนะครับทำให้ เลโบโลนะฮะสื่อในกระทิงดุสเปนเปิดเผยว่า ลิเวอร์พูลได้กำลังความสนใจและจับตามองสถานการณ์แบบไม่ละสายตาเลยนะฮะโดยตอนนี้แม็กอลิสเตอร์มีสัญญาผูกมัดกับไบรตันจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่ครั้งแรกที่กองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมตั้งแต่ที่ทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลโลกนะครับและคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินาโดยมิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้กลายมาเป็นที่สนใจของหลายสโมสรทั่วยุโรปเลยหรือครับ ตอนด้านหงแดงเองก็มองหาช่องทางในการเข้าไปเจรจาหลังจบกันนี้แต่ฝั่งไบรตันแสดงท่าทีต้องการขยายสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะไปแต่กระนั้นก็ดูท่าทีว่าแม็กอลิสเตอร์จะ ลงเล่นกับนกนวลแดนใต้ต่อไปหรือไม่นั้นก็คือยากนะครับเพราะตัวเขาอยากย้ายทีมโดยสำหรับแม็กอลิสเตอร์พัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในซีซั่นนี้โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมมากและมีส่วนช่วยทีมไบรตันกำลังลุ้นพื้นที่โควต้าฟุตบอลยุโรปในขณะนี้นะครับ ส่วน สไตล์การเล่นนะครับเล่นโอ้โห มันเข้ากับระบบลิเวอร์พูลจริงๆนะครับทั้งรุกทั้งรับนะครับคือเป็นนักเตะที่ขยันนะครับวิ่งไม่มีหมดเลยนะฮะและที่สำคัญอายุนะฮะช่วงนี้น่าซื้อมากนะครับยี่สิบสี่ปีนะฮะตอนนี้ข่าวประโคมกันอย่างรุนแรงเลยนะฮะก็มีทั้งบอกว่าการไปเจรจากับคุณพ่อนะครับหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญานะครับต้องมาลุ้นกันส่วนแฟนๆนะครับชอบหรือเปล่าแม็กอลิสเตอร์คนนี้มีประสบการณ์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ลงเล่นให้กับไบรตันมานะฮะสองฤดูกาลนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักตัวจริงเลยนะฮะแผงกองกลางนะครับวิ่งไม่มีหมดนะฮะกองกลางในแบบฉบับที่ลิเวอร์พูลต้องการลงตัวจริงๆนะฮะ ส่วนทางฝั่ง เอ ซี มิลานนะครับหลังจากที่ได้ซื้อตัว ดิวอกโอริกี้นะครับไปสู่สโมสรหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลนะครับโอริกี้ตอนนี้ย้ายไปค้าแข่งกับ เอ ซี มิลานนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าโดนมรสุมชีวิตเลยนะฮะโดยตอนนี้แฟนบอลของฝั่ง เอ ซี มิลานถึงกับโห่ไล่เลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ย เอ ซี มิลานครับประกาศพร้อมที่จะขายดิวอกโอริกี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะฮะ โดยล่าสุดนะครับฟุตแมกโตได้รายงานมาว่า เอ ซี มิลานขึ้นบัญชีขายดิวอกโอริกี้ เพื่อพร้อมสำหรับตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ อดีตนะครับโอ้โหทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นซุปเปอร์ซับให้กับลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากที่ย้ายมาอยู่กับเอซีมิลานแค่ปีเดียวก็ มีการบาดเจ็บรบกวนอย่างหนักเลยนะครับโอ้โหเป็นนักเตะที่ อยู่ในโรงพยาบาลนี่มากกว่าอยู่ในสนามฟุตบอลนะครับพอหายเจ็บกลับมานี่ก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนะครับเล่นไม่เข้าระบบนะครับแล้วก็ไม่มีสกอร์ให้เห็นเลยแล้วก็ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากนั้นก็บาดเจ็บออดๆแอดๆนะครับมิลานนี่ก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะกะว่าจะเอามาแทนที่ของอิบราฮิโมวิชนะครับ สลาตันนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะครับน่าจะขายเพราะว่าทางฝั่งของเอซีมิลานเนี่ยนะครับ ฝ่ายบริหารของพวกเขาเนี่ยลงความคิดเห็นเลยครับว่า ไม่เก็บไว้จะดีกว่านะครับขายทิ้งเลยนะฮะเพราะขายตอนนี้ในวัยยี่สิบเจ็ดปีนะฮะดิวอกโอริกี้ยังพอที่จะมีลุ้นได้เงินเข้าสู่สโมสรเพราะปัญหาการบาดเจ็บนี่แหละครับ แค่ปีเดียวแต่ว่าเจ็บแหลกจริงๆนะฮะ แต่ดูทรงแล้วนะครับน่าจะได้กลับเกาะอังกฤษนะครับเพราะมีทีมในศึกพรีเมียร์ลีกกลางๆก็อยากได้อยู่นะครับอย่างเช่นวิลล่านะครับ หรือแม้แต่จะย้ายไปเล่นในลีกเบลเยียมนะครับอย่างคลับบรูกและอันเดอร์เลชก็ให้ความสนใจดิวอกโอริกี้เช่นเดียวกัน ตอนนี้โอริกี้ในวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับมีสัญญาผูกมัดกับเอซีมิลานจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ มิลานก็ประกาศขายแล้วนะฮะ นี่คือเทพกี้ของพวกเรา ความลับที่เก็บมานานถึง สิบเจ็ด ปี มาโกมาเตราซี่นะครับอดีตปะการังทีมชาติอิตาลีก็มาเปิดเผยสิ่งที่เขาพูดกับซาเนดินซีดานในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันหก ก่อนที่จะโดนตำนานทีมชาติฝรั่งเศสเอาหัวโขกจนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นที่โลกฟุตบอลยังคงจดจำได้ดีจนถึงทุกวันนี้นะครับ ย้อนเวลากลับไปนะฮะในศึกฟุตบอลโลก สองพันหก นะครับ ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพนะครับ เรียกได้ว่าเหตุการณ์นั้นช็อกโลกนะครับฝรั่งเศสนะฮะ จากเซนินซีดานเอาหัวไปโขกใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับของมาเตลซี่ ซึ่งตอนนั้นน่ะมีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าซีดานโดนด่าโดนยั่วยุนะครับด่าพ่อล่อแม่พูดง่ายๆนะครับ ซึ่งก็ ยังไม่ได้ฟังจากปากของมาเตลซี่นะครับว่าเขาด่าอะไรแต่ซีดานบอกว่าด่าบุพการีนะฮะด่าแม่นะครับว่าแม่เป็นกะหรี่เป็นอ่า ประมาณนี้เป็นผู้หญิงกลางคืนนะฮะโดยล่าสุดมาเตลซี่ไปออกรายการอินเตอร์เลียฟุตบอลทีวีก่อนพิธีกรจะถามว่า ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณอยู่ในอเมริกาใช่ไหมใน เอ็น บี เอ มันมักจะมีการพูดรับกันหรือโจมตีกันระหว่างการแข่งขันใช่ไหม ซึ่งของผมนั้นเนื่องจากในเกมนั้นหน้าที่ของผมคือตามประกบเซเนดีนซีดานตลอดทั้งเกมซีดานเลยหันมาบอกกับผมว่านายจะเอาเสื้อฉันไปเลยไหมผมเลยตอบกลับไปแบบกวนประสาทว่าไม่ผมอยากได้น้องสาวคุณมากกว่า เมื่อจบประโยคนั้นแหละที่เหลือก็คือประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกแล้วทางฝั่งของเซเนดีนซีดานนะครับเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะครับหัวโขกเลยนะฮะแล้วก็ปีนั้นนะฮะอิตาลีคว้าแชมป์โลกไปนะครับฟุตบอลโลกปี สองพันหก นะฮะ นี่นำมาฝาก เกร็ดเล็กๆน้อยๆกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่เก้าเมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Let me lay you down into your love, I would love to drown. I need that.